นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและคณะ ขณะนี้ยังอยู่ในระยะเวลาเยือนต่างประเทศเป็นเวลา 10 วัน ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ไปที่ประเทศฝรั่งเศส อิตาลี และจะมาจบทัวร์คราวนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แต่ผมสนใจท่านเศรษฐาทวีสินไปที่ประเทศอิตาลีครับ มีนักลงทุนที่มีประสบการณ์ของอิตาลี ให้ความสนใจในการที่จะสร้างกระเช้าลอยฟ้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ ผมใฝ่ฝันมานาน มีแรงแต่ไม่มีเงิน มีเงินไม่มีแรงขึ้นภูกระดึงครับ กระเช้าลอยฟ้าเป็นเทคโนโลยีที่รักษาสิ่งแวดล้อมทั่วโลกเขาสร้างกันหมดแล้วครับ ผมเชื่อมั่นว่าคนจังหวัดเลยคนภูกระดึงต้องการที่จะได้แหล่งอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกครับ ภูกระดึงตรึงตราตรึงใจ มรดกโลกมรดกไทยต้องรักษา มีแรงเดินชมไพพนา ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าพารื่นรม ผมเขียนกลอนนี้ไว้ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2566 ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ บริษัทที่ให้ความสนใจชื่อว่าบริษัท Leitner Leitner คงจะเป็นภาษาอิตาลีนะครับ อ่านว่า Leitner ให้ความสนใจ เพราะบริษัทนี้มีประสบการณ์ในการสร้างกระเช้าลอยฟ้าหลายๆที่ของแหล่งท่องเที่ยวทั่วโลกครับ จะได้พัฒนาไป การที่จะสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นต่อพรรคการเมือง หรือนักการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง จะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนหรือไม่ในการเลือกตั้งข้างหน้า อยู่ที่ผลงานนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาพูด NATO no action talk only บางพรรคฝันว่าจะได้ 270 เสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า นี่เป็นความฝัน ผมยังไม่เคยเห็นฝ่ายค้านประเทศใดหรือฝ่ายค้านยุคใดที่สามารถสร้างผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน ผมว่าความเพ้อฝัน 270 เสียงของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ผมไม่อิจฉาตาร้อนครับ แต่พรรคเพื่อไทยในอดีตพรรคไทยรักไทยเคยสร้างไว้แล้ว ในการให้ประชาชนเลือกถล่มทลาย 377 เสียงจาก 500 เสียง นั่นคือชัยชนะอย่างเด็ดขาด เพราะพรรคไทยรักไทยพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรมีผลงาน 30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านปราบยาเสพติด และหลาย ๆ อย่างประชาชนให้ความเชื่อมั่นจึงเลือกพรรคไทยรักไทย 377 เสียงใน 500 แต่พรรคการเมืองที่ผมกล่าวถึง ไม่มีผลงานอะไรเลย นอกจาก no action talk only NATO อย่างเดียวครับ สร้างอีเวนต์สร้างจินตนาการของตนเองก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้มีคำวินิจฉัยยุบพรรคดังกล่าวต่อไป นี่พูดถึงเรื่องภูกระดึงครับ ไปแวะถึง <laughs> พรรคการเมืองหนึ่งได้อย่างไรไม่ทราบ ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ